พ่องั่งอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อกอยวัดเขาดินใต้ ท่านได้ปลุกเสกไตรมาสปี 2551 และจัดพิธีการปลุกเสกใหญ่ โดยมีหลวงพ่อผาด วัดบ้านกรวด ร่วมปลุกเสกพิธีสุดท้ายอีกด้วย สร้างขึ้นจากชนวนอาถรรพ์อันศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วย เหล็กยอดเจดีย์ เหล็กสังควานอน ขวานฟ้า ตะกั่วดำ ดีบุก แร่พลวง ทองแดงเถื่อน กำไลสำริดเก่า ระฆังเก่า ขันน้ำมนต์เก่า ค้อง และชนวนอันศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย แล้วมาหล่อหลอมเข้าด้วยกันมาเป็นรูปพ่องั่งหรืองั่งตาแดง หลวงพ่อกอยได้ทำพิธีปลุกเสกบรรจุพุทธาคมถูกต้องตามพิธีกรรมโบราณ และใต้ฐานบรรจุผงอาถรรพ์ซึ่งมีพุทธคุณปกป้องคุ้มครองอันตรายทั้งปวง อยู่ยงคงกระพันชาตรีทำให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ พุทธคุณพ่องั่งอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ เน้นในเรื่องเมตตาโชคลาภ คงกระพันแคล้วคลาด ผู้ใดต้องการโชคลาภอธิษฐาน ขอความสำเร็จ ขอบารมีเสริมสร้างกิจการค้าให้เจริญรุ่งเรือง รวมทั้งยังช่วยปกป้องคุ้มครองอันตรายทั้งปวง